ท่านอ่อนแก้วอุ่นอารมณ์ รองเจ้าแขวงอุดมไซได้เปิดเผยข้อมูลครับ ว่าแขวงอุดมไซตั้งอยู่ณจุดกลางของแขวงภาคเหนือ เป็นจุดที่สามารถเชื่อมโยงกับอีก สี่ ประเทศครับ ก็คือเวียดนาม จีน เมียนมา และก็ไทย โดยทางแขวงเล็งเห็นศักยภาพด้านคมนาคมขนส่งระหว่างเส้นทาง สิบสาม เหนือและก็ สิบสาม ใต้ กับเส้นทางเชื่อมโยงทิศตะวันออกกับทิศตะวันตก เชื่อมโยงชายแดนของจีน ซึ่งหลังจากที่เปิดใช้บริการรถไฟลาวจีนแล้ว สถานีรถไฟเมืองไซ ซึ่งเป็นหนึ่งของสถานีที่มีนักท่องเที่ยวมาใช้บริการมากครับ รองจากสถานีหลวงพระบางเลยนะ ทั้งนี้ครับยังมีเส้นทางเดินเรือตามแม่น้ำโขง โดยนักท่องเที่ยวนั่งเรือมาจากแขวงบ่อแก้ว ขึ้นมาพักที่เมืองปากแบง แล้วต่อเรือจากปากแบงครับไปหลวงพระบาง ในอนาคตแขวงอุดมไซมีแผนร่วมมือกับรัฐบาลจะร่วมสร้างทางด่วน ต่อจากเมืองวังเวียง หลวงพระบาง บ่อเต็น ผ่านแขวงอุดมไซอีกด้วยครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยเทรดเซ็นเตอร์เวียงจันทร์